ดาเรียเชฟลุก สาวต่างชาติหัวใจไทย ฝากข้อความถึงอ๋อม อรรคพันธ์สามี รักคุณตลอดไปจากภรรยาสุดที่รักของคุณ การจากไปของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ในครั้งนี้ สร้างความเศร้าใจให้กับทางแฟนคลับ เพื่อนๆในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางครอบครัวอย่างคุณพ่อคุณแม่น้องสาว และดาเรียเชฟลุกภรรยาของเขา ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยครับที่หลายคนทราบว่าอ๋อม อรรคพันธ์มีภรรยาแล้ว โดยดาเรียเชฟลุกเธอเป็นสาวชาวต่างชาติครับ ซึ่งเรื่องราวความรักของอ๋อมกับดาเรียนั้นไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการครับ แต่ทางคมชัดลึกได้รายงานมาบอกว่า มีเพียงข้อมูลที่เล่ากันจากปากต่อปากว่า ทั้งอ๋อมและดาเรียนั้นรู้จักกันมากว่า สี่ ปีแล้วครับ นั่นก็หมายถึงว่าทั้งคู่ศึกษาดูใจกันมาตั้งแต่ก่อนที่อ๋อมจะล้มป่วยหนักในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในขณะที่เรื่องราวการมีสถานะการเป็นภรรยานั้นถูกพูดถึงว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงที่พระเอกหนุ่มนั้นกำลังรักษาอาการป่วยอยู่ ทางคมชัดลึกยังได้รายงานมาเพิ่มเติมด้วยครับว่า จากการสังเกตในช่วงที่มีพิธีการงานของอ๋อม อรรคพันธ์นั้น ดาเรียอยู่ในอาการสงบเรียบร้อย ดูเศร้าสร้อย กิริยามารยาทของเธอช่างดูเหมือนคนไทย ที่ถูกปลูกฝังเรื่องของวัฒนธรรมจารีตประเพณีมาเป็นอย่างดีครับ และเมื่อได้เจอเธอเป็นครั้งแรก รู้เลยว่าดาเรียเป็นสาวที่มีจิตใจดีงดงาม และอัธยาศัยดีมากๆครับ ไม่ว่าใครจะหันไปมองเธอ เธอก็จะพยักหน้าให้และยกมือไหว้ และดาเรียยังได้เขียนข้อความถึงอ๋อม อรรคพันธ์บนพวงหรีดด้วยครับว่า Love you forever your beloved wife Daria รักคุณตลอดไป ภรรยาสุดที่รักของคุณ ดาเรีย